นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ
มันเป็นอหังสุขิโตโหมิมันเป็นธรรมสังเวชแก่เจ้าของ มันเป็นเหตุให้เข็ดให้หลาบในวัฏสงสาร มันเป็นเหตุว่าให้สงสัย ในโลกในสงสารต่อไปในอนาคต ทุกข์มีเท่าใดมันมาแสดงให้เห็นหมด ทุกข์หิวทุกข์อยากทุกข์ร้อนทุกข์หนาว ทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตาย ทุกข์วิโยคพัดพาก ทุกข์ปรารถนาบ่ได้สมหวัง สรรพทุกข์ทั้งปวงมันมาแสดงให้เห็นเมื่อผ่านมาเมื่อ เฮาที่ผ่านไปทางหน้าก็คือกันเฮาผ่านมาแล้วแต่ในภพก่อนๆชาติก่อนๆก็คือกัน ลิงไล่ของโลกบ่ได้มีลิงมีไล่อีหยัง รวมลงมากับสรรพทุกข์เท่านั้น ที่มีหลายลูกไม้สักหมื่นสักแสนสักล้านสักโกดสักตื้อสักเตียวสัก อสงไขยก็ตาม ก็ผลลัพธ์คือผลสะท้อนขึ้นมาก็มีแต่ทุกข์เท่านั้น ขันเมื่อเป็นนักสันพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย จึงบ่เลื่อมใสบ่อาลัยในวัฏสงสาร ที่พี่จะน่าไปไส ก็แม่นน้ำลายที่บวนถิ่มของเก่าแม่นน้ำลายอยู่ในปากที่เกิดใต้ลิ้นของเก่า เมื่อบ้วนถิ่มแล้ว ก็เลยว่าเสียดายอยากเอาคืนมากินพระอรหันต์ทั้งหลายก็ต้องเป็นอย่างสั้นพอผู้คนตาสูงเห็นสัตว์แล้ว แก้ความหลงจะตกของตกแล้ว เมื่อมีความหลงสิข้างอยู่ พอได้พิจารณาโลก โลกคือมูสัตว์อัญชราพยาธิมรณะ เขาไปผูกไว้ไม่ยั่งยืน โลกคือมูสัตว์บ่มีผู้ใดเป็นใหญ่กว่ากัน ในทางบ่แก่บ่เก็บบ่ตาย เสมอภาคกันหมดในทางแก่ทางเก็บทางตายส่วนเป็นใหญ่ทั้งกันในคุณวุฒิ คุณวุฒโธวัยวุฒโธ หรือลาภยศสรรเสริญอันนั้นยกไว้ ส่วนความตายนี่ ความบ่มันบ่เที่ยงมุ้ยผู้ใดสิเป็นใหญ่กว่ากันเสมอภาคกันเหมือนนาพร้อมใกล้ โลกคือหมู่สัตว์ บกพร่องอยู่เป็นนิด บ่รู้จักเอมเป็นธาตุแห่งตัณหาความอยาก ผู้พ้นพ้นไปแล้วพ้นบ่เป็นธาตุตัณหาแห่งความอยากซะ ความทะเยอทะยานในภพหน่อยภพใหญ่ก็บ่มีในเพิ่น ที่จะหน้าขึ้นทั้งหลังกับบ่นาเลื่อมใสมิตนาสังเวช ตนเจ้าของที่เคยผ่านมาแล้ว ที่จะหน้าไปทางหนาถ้าเราจะผ่านไปในภพในศาสนาก็ดีก็น่าสังเวชเจ้าของจะผ่านอีก พิจารณาในปัจจุบันก็เหมือนกัน เอาพัดปัจจุบันเป็นพยานเอก เห็นความแก่ในปัจจุบันก็เป็นพยานเอกที่ล่วงมาแล้วในศาสตร์ก่อนๆหรือในศาสตร์อนาคตหรือจะไปในข้างหน้าในปัจจุบันในศาสตร์นี้ด้วย เห็นความเจ็บในปัจจุบันก็เป็นพยานอันที่เก็บมาแล้ว เจ็บปวดแข้งปวดขาปวดหูปวดตาหิวข้าวละหายน้ำอุจจาระปวด ปัสสาวะพระองค์เจ้ายังจัดเป็นกองทุกข์หมด จิคัจฉาปีปาสาสันหายข้าวหิวข้าวและหายน้ำก็เป็นทุกข์สัน อุจจโรปัสสโวโหติ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ จิคัจฉา สีตังถึกอันเย็นเกินไปก็เป็นทุกข์ไปหาผ้ามาห่ม อุ่นหังถึกอันห้อนก็เป็นทุกข์เดี๋ยวแลนเข้าห่ม นอกว่านั้นในสัพพทุกข์ในสกลร่างกายนี่ยังมีสัพพโรคต่างๆเกิดขึ้นนี่สารพัด จะคู่โลกโคโลกในตาโสตโลกโคโลกในหู ชิวหาโลกโคโลกในลิ้นกายะโลกโคโลกในกายคำว่ากายนี่หมายมัด ทั้งตัวหนังหุ่มเหลือกส่วนร่วม อันนี้แยกกายออกมาเป็นตาหูจมูกลิ้น สามารถ ท่านตาโลโคโลกในฟันสามารถเป็นโรคได้หมด โรคเบาหวานฤทธิ์สีดวงลำไส้ โรคดีเดือดโรคเบาหวานโรคมองคลอ ลมจุกเสียดตีขึ้นเบื้องสูง ลมตีลงเบื้องต่ำเกินไป เป็นต้นว่าทายท้องก็ดีหรือผายลมเกินไปก็ดี ลมตีขึ้นเบื้องบน ตีขึ้นหัวก็ดีลมจุกเสียดสารพัดเกิดขึ้นในสกลร่างกายนี่ ร่างกายนี่มีทุกข์มากมีโทษมาก ชีนิมานนท์เอ้ยท่านจงพิจารณาให้มันดี แล้วคิริมานนท์ก็พิจารณาอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืน เพิ่งกระสำเร็จพระอรหันต์ซา เบื่อหน่ายคลายเมา เฮือนเฮาภายนอกต้องตีตะปูอยู่ เฮือนเฮาภายในเฮือนพญาจิตตลาดมัดด้วยเส้นด้วยเอ็น มีกระดูก เป็นโค้งเป็นเครื่องมัน มีหนังมีเนื้อเป็น ที่สาบท่ามัน มันมามีหน้าที่ที่แตกสีสลายลง บ่คงทนเฮือนป่านเฮือนภายนอกจับ ที่นี่จิตใจบ่รู้เท่าท่านเทียมถึง ก็มาหลงเนื้อน้ำอันนี้ ที่นี่สกลละกายเต็มไปด้วยดินน้ำไฟลมธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ขันเมื่อแตกไปดินก็ไปเป็นดินคือเก่า น้ำก็ไปเป็นน้ำคือเก่า ไฟก็ไปเป็นไฟคือเก่าลมก็แตกไปเป็นลม ลมก็แตกไปเป็นลมคือเก่า ส่วนพญาจิตตลาดจิตใจที่ว่ามันสมองก็แล้วแต่ที่ว่าจิตใจก็แล้วแต่ แต่โลภโกรธหลงยังมีอีก ที่ว่าแต่เหล็กล้วนๆว่าได้ สนิมมันมีอีกขันบ่มี เหล็กก็บ่มีสนิมขันบ่มีใจก็บ่มีกิเลส กิเลสเพิ่นจึงเทียบว่าเปรียบเหมือน เมฆหมอกมาบังพระอาทิตย์ เป็นอาคันตุกะเป็นแขก มาบัง ส่วนจิตใจเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ และเดือนดาว เป็นของใสสะอาดอยู่ เดี๋ยวอาศัยเมฆหมอกมาบังตั้งหาก จิตใจก็คือกันใจแท้ๆใจล้วนๆบ่มีกิเลสเป็นแต่สักว่าใจล้วนๆใสสะอาดอยู่ แต่กิเลสมาโอบ น้ำอันละเอียดแท้บ่มีตะกอนมา ส่วนตะกอนมันมาจากตุ่มจากน้ำกิเลสอุปมาคือตะกอน น้ำสะอาดล้วนๆอุปมาคือ จิตใจของพระอรหันต์ เหตุสั้นคนตายในโบราณเพิ่นจึงเอาน้ำมะพร้าวไปหดหนา ขันจิตใจบ่ใสเหมือนน้ำมะพร้าวนี่ จะมาท่องเที่ยวตายในวัฏฏะสงสารนี่แหละเด้อว่าซั่น งูเห่าว่าซั่น แล้วไปหดหนา ศพนั่น ในโบราณเพิ่น แล้วเทศให้ผู้คนดีหั่นละฟัง งูเห่านี่ขันน้ำบ่ใสเหมือนดังน้ำมะพร้าวนี่ น้ำมะพร้าวมีตะกอน แล้วมาเที่ยวเกิดแก่เก็บตายอย่างนี้เนอะว่าซั่น ที่วานข้าวตอกดอกไม้ก็ดี วานข้าวตอกไว้น้ำทางโบราณภาคอีสาน กระดูกของเฮานี่สิเหี่ยกระจัดกระจายไปจังซี่แหละเนอะว่าซั่น ผมผู้ลางคนตีไปทางไสยศาสตร์ เพราะว่าวานลงให้ผีกินมันจังบ่หามหนักเพราะว่ามันบ่แม่นอันนั้น ปัญหาของเฮามันยังมีหลาย เพราะกิเลสของเฮายังมีหลายปัญหาก็ต้องหลาย ถ้ากิเลสน้อยลงปัญหาก็น้อยลง ถ้าความเคล็ดลาบในวัฏสงสารมีน้อยลงทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบัน ปัญหาก็น้อยลง ความทะเยอทะยานก็ยุบตัวลง เมื่อความทะเยอทะยานในวัฏสงสารยุบตัวลง ทุกจิตทุกใจกับ ห้ามเบรกห้ามล้อถอยลงเหมือนกัน เข้ามาอยู่ในวัฏสงสาร โดยมันเข้ามาอยู่เพื่อกิน เพื่อนั่งเพื่อนอนเพื่อร่ำเพื่อรวยพี่สัง ภายนอก เรากินพอได้อยู่บ่มันอยู่เพื่อสิกิน เรานั่งพอได้อยู่บ่มันอยู่เพื่อสินั่ง เรานอนพอได้อยู่พอเปลี่ยนอิริยาบถ บ่มันอยู่เพื่อสินอนเพื่อสิกินเพื่อสินั่งเพื่อสินอน พอที่ได้ปฏิบัติ พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารก็คือพ้นจากความหลงเจ้าของนั่นเอง เมื่อความฉลาดของเจ้าของมาแล้วพอแล้ว ก็ชนะความโง่ เรียกว่าสงครามล้างโลก คันชนะความโง่ได้แล้วชนะความโง่เจ้าของก็เรียกว่าสงครามล้างโลก ชนะอันอื่นไปหมดเมื่อเที่ยวมาเกิดแก่เก็บตาย ขันยังมหันชนะความหลงเจ้าของก็เรียกว่าเป็นธาตุแห่งความหลงเจ้าของ ก็เรียกว่าเป็นธาตุแห่งตัณหาความทะเยอทะยานในวัฏสงสารอยู่ ทะเยอทะยานในเกิดในแก่ในเก็บในตายในความมีโยกพัดภาคในสมบัติสถาน วัตถุนิยมเฮากะส้มมาดีอยู่ จะอยู่แต่อูของอนิจจัง เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนและดับไป สังขารอันใดเกิดขึ้นในอดีต สังขารอันนั้นก็ดับไปในอดีตแล้ว สังขารที่มีใจคล้องบ่มีใจคล้องก็ดี สังขารได้เกิดในอนาคตสังขารนั้นก็จะดับในอนาคต สังขารหยาบก็ดับตามหยาบ สังขารละเอียดก็ดับตามละเอียดเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแล้ว ดับไป พยับแดด มันเกิดทับขึ้นเร็วขนาดไหนมันก็ดับขนาดนั้นเป็นรอบๆของมัน ที่นี่เจตสิกความนึกความคิด ยิ่งดับเร็วกว่านั้นหรือสัญญาก็ดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่มันสัญญาได้เนี่ย เพราะว่าหนึ่งแล้วก็ล่วงไปแล้วเพราะว่าสองก็ล่วงไปแล้วเพราะว่าสามก็ล่วงไปแล้ว เพิ่นจึงว่าสัญญาความจำนี่ ดับเร็วเหมือนพยับแดดเพิ่นนะ บุคคลเห็นความเกิดความดับขณะจิตหนึ่ง ยังมีดีกว่าผู้ว่าเห็นความเกิดความดับ เกิดมาตั้งร้อยปี เห็นความเกิดความดับก็โดยใจความคือเห็นอนิจจังนั่นเอง ความโมมันบ่เที่ยงนั่นเอง เมื่อเห็นอนิจจังก็เห็นทุกขังอยู่ในตัว ก็เห็นอนัตตาอยู่ในตัวอันบังคับบัญชาบ่ได้ว่าให้มันเกิดมันดับมันก็เกิดกระดับ ส่วนจิตใจและสติปัญญาสามารถจะบังคับได้ บังคับเพื่อให้รู้เท่ารู้ท่านรู้มั่นรู้ตัวรู้เท่ารู้ท่านเทียมถึงเนี่ย จิตตังท่านตังสุขาวหังจิตที่ฝึกฝนแล้วนำสุขมาให้ ก็นำสุขมาให้จิตท่านเนี่ย นอกจากจิตใจบ่มีอันใดที่ฝึกตนได้ นอกจากจิตบ่มีอันใดที่ฝึกจิตได้ บ่มีอันใดที่รู้เท่าจิต นอกจากจิตก็บ่มีอันใดที่ประหลงจิตอีกเหมือนกัน สิว่ามันสมองก็แล้วแต่ เรื่องปัญหาของสัตว์ทั้งหลายจบสิ้นบ่เป็น เพราะเหตุใด เพราะมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ เขา ที่มันเป็นเขาเรียบแล้วเฮาไปวานมันบ่ขึ้น พืชพันธุ์ธัญญาหารกระซัง มันรีบเนี่ยครับมันบ่มีพืชอยู่หั่น กิเลสพาเฮาเป็นพืช เพิ่นตามไป ความโง่มาจากไส มาจากเครื่องดอกสันดาน ความโง่เกิดขึ้นพาให้ทำกรรม ทำกรรมแล้วพาให้รับวิบากของกรรมวนเวียนกันอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืน เหตุจังสั้นพระอรหันต์จึงอยู่เหนือกรรมเหนือวิบาก หมู่เฮายังอยู่ใต้อำนาจของกรรม ของวิบากอยู่ ทำชั่วแล้ว ที่ปฏิเสธว่าให้ได้รับก็ได้รับ เพราะใจเป็นผู้ทำเนี่ยที่ทิมให้ไผ ใจเป็นนายเนี่ยกายเป็นบ่าวเนี่ย เป็นนายกเป็นนายโกแปลผู้นำแปลผู้นำ นำกายนำวาจาให้ทำ สิ่งที่ควรเดือดร้อน ใจไปทำลง ถ้ากายวาจาไปทำลง ทีนี้ วาจากับกายเนี่ย มันบ่เดือดร้อนนำ ผู้สิรู้ลดความเดือดร้อนก็มันจิตมันใจ ผู้สิรู้ลดความบ่เดือดร้อนก็มันจิตมันใจ ทำบุญให้ใจทำบาปให้ใจทำดีให้ใจทำชั่วให้ใจ พอใจเป็นผู้ทำ แม้นปฏิเสธสิบ่เอาก็ได้ ก็บ่ได้ เพราะขึ้นมาหาใจ พอใจเป็นผู้ทำเนี่ย พืชมันอยู่จังไหนมันต้องขึ้นมาหาพืชมัน คือเฮาปลูก บัวละเพชรก็ดี สิให้มันหวานมันบ่หวานมันก็ขึ้นมาหาพืชของมันน่ะมาขมพอปลูกข้าวเจ้ามันก็เป็นข้าวเจ้าที่ตามเดิมบ่ฮ้อนมาเป็นข้าวเหนียว ฉะนั้นคือกัน จิตใจเฮาหวานความดีผลของความดีก็มาหาใจ จิตใจเฮาหวานความชั่วผลของความชั่วก็มาหาใจ พระศาสนาย่นลงมาหันย่อๆ ธรรมัญญตาเป็นผู้รู้จักเหตุ เช่นรู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุขสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ เป็นหน้าที่ของจิตใจสติปัญญาที่รู้จักว่าเหตุอันนี้มันเป็นแห่ง ไปทางสุขหรือจะไปทางทุกข์อัตถัญญตาเป็นผู้รู้จักผล รู้จักว่าสุขเป็นผลแห่งเหตุอันนี้ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ นิสมะกรณังเสยโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำเสียเลยดีกว่า สิ่งใดที่เฮาใคร่ครวญแล้วเฮาทำ ฉะนั้นพลาดก็มีปักตูแก่ เดี๋ยวนี้เฮาสิมาแก้จิตแก้ใจแก้ความเห็นผิดของเฮาออกจากวัฏสงสารเดี๋ยวนี้ เพราะเฮาเคยท่องเที่ยวมานานแล้วในวัฏสงสารอันนี้ ไปมองหน้ามองตากันผู้บ่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ผู้บ่เคยเป็น อ้ายเป็นชายผู้บ่เคยเป็นมิตรเป็นตาสหาย ผู้เคยเป็นพี่เป็นน้องกันจักหายากในโลกอันนี้บ่แม่นชาติหนึ่งกับชาติหนึ่งพระองค์เจ้าว่าจังซี่ ทำสั้นสูง ของพระพุทธศาสนาสอนในเคล็ดลับในวัฏสงสาร สอนให้พญาจิตตราชเคล็ดลับในวัฏสงสาร พญาจิตตราชเที่ยวมากอของว่าหมันว่าเทียง หนังกับว่ามันของหมันของเทียงพญาจิตตราชมากอเอา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดใส่ใหญ่ใส่หน่อยอาหารใหม่อาหารเก่า นี่จัดเป็นธาตุดิน พญาจิตตราชมากอเอา เพราะยังลงดินน้ำไฟล่มอยู่ ก็เลยแล้วมากอเอาดินเอาน้ำไฟไว้ล่มอยู่นี่ มาเป็นสมบัติพัสถานเจ้าของ ขันเมื่อดินน้ำไฟล่มสุมิแตกสลายพญาจิตตราชกระโศกเศร้า เหตุนี้สั่นจึงว่ามาสอนให้พญาจิตตราชรู้เท่าเจ้าของซะ ยกธงขาวต่อคม หลงเจ้าของซะ ท่านพญาจิตตราชมาตา สลาด เหนือควบหัวเจ้าของไปแล้วอุปมาคือ แสงพระอาทิตย์โผล่มา ชนะความมืด ยามมีเมฆมีหมอก การท่องเที่ยวในวัฏสงสารว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอาศัยความเคยชินของเฮาสุกเอาเผากิน มันก็เลยถือเป็นเรื่องเล็กน้อยเฮา คันกระจกมันใสสะอาดดีหรือกล่องมันดี อะไรมาผ่านน้อยเดียวมันก็คงจัก ฉะนั้นคือกัน ถ้าจิตใจของเฮาสูงสติปัญญาของเฮาแก่กล้า ทุกเพียงเล็กๆน้อยๆเฮาก็ต้องปรากฏรู้ว่า บ่น่าเหลื่อมใส บ่น่าบูชาในวัฏสงสาร คนมาเกิดที่แรก มีแต่กำมือเกิด ออกมานะให้ พอมันสิได้มาผ่านกองทุกข์ผู้ใดเกิดมาแล้วยิ้มหัวเราะบ่มี มีแต่ไห้ มันล่างบ่ดีแต่เกิดมา สัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ จังว่าชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ท่านทั้งหลายเห็นความเกิดไหม เห็นเลยแต่พี่จะหน้าอย่างไหนไม่ได้พี่จะหน้าอะไรเนี่ยเรียกว่าเห็นความเกิด หรือพี่จะหน้าว่าความเกิดนี่เป็นทุกข์เรียกว่าเห็นความเกิด ความแก่นี่เป็นทุกข์ก็เรียกว่าเห็นว่าความแก่เห็นว่าแก่เป็นของธรรมดาซื่อ บ่ได้ถือว่ามันเป็นทุกข์ถือว่ามันแก่ซื่อ เรียกว่าบ่เห็นความแก่ความเจ็บก็คือกันความตายก็คือกัน มีทุกข์อยู่ ชาติปิทุกขาปิแปลว่าแม่ มันทุกข์หลายจึงมาใส่สระแอตัวหม้อไม่โท เป็นทุกข์ คันที่จะน่าทุกข์พร้อมกับลมหายใจเข้าออกอยู่บ่มีกระเว้นคืนแล้ว พิจารณาอนิจจังพร้อมกับลมหายใจเข้าออกบ่มีกระเว้นกลางคืน ไผสิมาตัวใดในโลกอันนี้ เมื่อตัวว่าได้ขี้ข้าเนาะเขาก็ขับไปซะแล้วก็เรื่องของบ่เสือ เห็นอยู่พร้อมกับลมหายใจเข้าออกเห็นอยู่ พร้อมกับชีพจรเดินผุดแห้งคักหลาย ส่วนชีวิตของมนุษย์กับชีพจรนี่ละเดิน เดินปั๊บวันนึงกับชีวิตละ คันเศร้าเดินก็เป็นหาตายละ หายใจเขาก็เป็นศาสตร์หนึ่งละ หายใจออกก็เป็นศาสตร์หนึ่งละ หายใจออกแล้วว่าเขาก็ตายเด้ อายุของศาสตร์ของภพมีเพียงหายใจเข้าเท่านั้น หายใจเข้าจะออกเท่านั้น อายุของปานนั่น ปานแปลว่าชีวิต จงปลงธรรมสังเวชลงเถิดเนี่ยพระพุทธเจ้า จงสลดสังเวชในวัฏสงสารเถิด ที่เราเคยได้หลงท่องเที่ยวมา ได้โศกโซนในเกในเก็บในตายในความปรารถนาบ่ได้สมหวัง ในความดีใจเสียใจหมู่เฮาได้โศกโซนมาแล้วจงเข็ดจงหลาบเด้อท่านพระองค์เจ้าว่าเรียนวิชาเข็ดหลาบซะแต่วันนี้ต่อไป หิมาหาพ่อพี่ลูกหลานเด้อพระเจ้า ทำวินัยของพระองค์เจ้า อุปมาคือเอิญเดี๋ยวมันมีกระเว้นกลางคืน มาเด้อลูกหลานเด้อบนพี่จังมันบนสบายไว้นั่น ศีล สมาธิปัญญาเรียกว่าความเอิญความห้องความเรียกของพระองค์เจ้าบ่มีกลางเว้นกลางคืน ทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่า เป็นความห้องความเอิญความเรียกของพระพุทธเจ้าอยู่บ่มีกลางเว้นกลางคืน หรืออย่างสั้นอุปมาคือพระองค์เจ้าหาอาหารมาไว้แล้ว ล้างมือกิน ล้างมือเปิบเอาซื่อๆหรือบ่อย่างนั้นอุปมาคือทางพระองค์เจ้าทางเปลี่ยนเนี่ย มาเด้อมาเด้อเราให้นำทางพอทางมานี่แหละวางสนอก พี่มันจังสบายลูกหลานเลยจะพากันไป มั่วเกิดปวกมั่วน้ำเกิดน้ำแก่น้ำเก็บน้ำตายพากันเบื่อกันนายให้มันพากันเคล็ดหลาบสนุกหลานเลยให้มาหาพอพี่ว่าซั่นอุปมาคือพระพุทธเจ้าว่าจังซั่น ทำความเมาให้สลางออกสนุกหลานเลย ให้มันคลายเมาเสียเด้อ ความเมาในวัฏสงสารนั่น เงินลูกเงินหลานสิมีเงินล้านเงินโกดเงิน ตื้อเงินติ้วไอ้หยังลูกหลานจะได้ลืมตัวเนื้อมันบ่หมั่นบ่เที่ยงได้สิได้ไปโยกพัดผ้าคือได้หัน จึงทำจิตทำใจ อย่าให้มันสุดเพียงแค่นั้นเนื้อให้รู้เท่ารู้ท่านรู้มั่นรู้ตัวเสียเนื้อ ยังที่แก้ความหลงเจ้าของได้ง่ายให้มาหาพอซะลูกหลานเลยอุปมาคือพระองค์เก่าว่าอย่างสั่น มันมีกลางเว้นกลางคืน เข้าสู่พระนิพพานไปแล้วมากก็ไม่หินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร หมู่เฮาก็สิไปคือกันนั่นละ ปัญหาอันนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยเป็นนาที่เฮาสิแก้ เฮาแก้ท่านกับท่านเฮาแก้ว่าท่านเฮาก็ตายโคโลเฮาได้เกิดอีกนี่สิว่างเลย เกิดมาแก่มาเก็บมาตาย เวลาไม่น้อยนักหนานี่น้อยปานใดสัวลมหายใจเข้าเนี่ย น้อยปานใดสัวลมหายใจออก น้อยปานใดก็สัวชีพจรเดินกับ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  มันเศร้าเดินกับมาหาแล้ว กรรม สิ่งมื้อนี้มันเป็นวิชาของนักปราชญ์ เมื่อมันวิชาคนหลงสิมาพิจารณา เป็นวิชาของผู้สนใจอยากพ้นจากวัฏสงสาร กินท่านเขาเม็ดหักพักเส้นหนึ่งก็คือกันเราที่ทำบุญอุทิศหาพ่อหาแม่ผู้ล่วงลับไปก็เหมือนกัน ขอให้พ่อให้แม่ได้รับหรือขอให้ญาติพี่น้องได้รับและขอให้ผู้ข้าพ้นทุกข์ ไปไวๆด้วยนี่สิได้เดี๋ยวนี้ ด้วยอานิสงส์ที่ได้กินได้ทานหาพ่อหาแม่หาทำบุญหาผู้ตายก็ดีอย่าให้ผู้ข้าเดี๋ยวมาท่องเที่ยวในวัฏสงสารนาน เดี๋ยวพ้นทุกข์ไวๆไปทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องผู้ข้าก็ต้องน้อมลิบไปน้ำกันโลดนะครับ นี่ความหมายใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง